คุณทำอะไร
อีฉันก็เป็นสาวแล้วเด้อายุก็สาวกว่าปีฉันบ่แม่นเด็กน้อยหมู่ฝูงก็มีหลายบ่คอยนำกลกันต้อยต้อยสิคอยดูแลกันอีแม่บ่ต้องเป็นห่วงดอกไปไสหนูสิโทรบ่บ่ต้องเป็นห่วงอีฉันเป็นผู้สาวที่มักม่วนนะฮะตามสัญชาตญาณผู้สาวอีสานพันหล่อ
เฮ็ดแต่ว่าไม่บุญมีงานอีฉันก็ต้องไปหรอกจังว่าสิบ่มีแฮงก็สิเสียดายตัวละเนาะแต่สิว่าเป็นผู้สาวของเราอย่าว่าหลายเถาะถ้ามันก็สิสมมุติกลับไปเฮ็ดเท่านั้นล่ะเนาะ
หล่อแบบมีสเต็ปม่วนแบบมีสไตล์เป็นผู้สาวยุคใหม่ใจต้องกล้าหน้าต้องด้านส่วนกันมาเข้าแถวยืนเรียงหน้ากระดานออกลีลาท่ามาตรฐานจะไทยบ้านสะออน
ฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใดงอมน้อยเฝ้ามาฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใดมันเอาละให้เศร้าฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใดเศร้าเมื่อยเป็นเทาเพลงจากมันได้คือเก่าหมอลำก็แห่งมวนก็เก่านี่ล่ะหมู่เฮาสาวอีสานพันหล่อ
สวัสดีพ่อคำเบาค่ะ
พอลำจริงน้ำเดจากก่อนก่อนกลับมานอนเมื่อนอนใจให้น้องแน่จังว่าจังสีที่ลำได้บ่นออยากสิขอนำหมอลำตายตามสไตล์แบบนี้เด้อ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 
พ่อพ่อแม่แม่ทั้งบ้านมาฮ้อนน้ำกันค่ะเริ่มมีเสน่ห์ยิ้มน่ารักต่อไปคุณจะเชียร์เยอะขอบคุณค่ะสวัสดีพ่อคำเบาด้วยนะคะแล้วดูอีฉันก็เป็นสาวแล้วเด้อายุก็สาวกว่าปีฉันบ่แม่นเด็กน้อยหมู่ฝูงก็มีหลายบ่คอยนำกลกันต้อยต้อยสิคอยดูแลกันอีแม่บ่ต้องเป็นห่วงดอกไปไสหนูสิโทรบอกบ่ต้องเป็นห่วงอีฉันเป็นผู้สาวที่มักม่วนนะฮะตามสัญชาตญาณผู้สาวอีสานพันหล่อ
เฮ็ดแต่ว่ามีบุญมีงานอีฉันก็ต้องไปหรอกจังว่าสิบ่มีแฮงก็สิเสียดายตัวละเนาะจังสิพอเป็นผู้สาวของเราอย่าว่าหลายเถาะถ้ามาก็สิสมมุติกลับไปเท่านั้นล่ะเนาะ
หล่อแบบมีสเต็ปม่วนแบบมีสไตล์เป็นผู้สาวยุคใหม่ใจต้องกล้าหน้าต้องด้านส่วนกันมาเข้าแถวยืนเรียงหน้ากระดานออกลีลาท่ามาตรฐานจะได้บ้านสะออน
ฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใดง่วงน้อยฝ่ามือฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใดมันเอาละให้เศร้าฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใดเศร้าเมื่อยเป็นเทาเพลงจากมันได้คือเก่าหมอลำก็แห่งมวนก็เก่านี่ล่ะหมู่เฮาสาวอีสานพันหล่อ
ผู้สาวอีสานพันหล่อฮึบฮึบฮึบโซโล่โซโล
เนเน่ลูกสาวมิ่วก็น่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฮอนบ่ได้ฮอนได้
ฮอนโอฮอนโอฮอนละฮอนผู้ใดง่วงน้อยฝ่ามือฮอนโอฮอนโอฮอนละฮอนผู้ใดมันฮอนละให้เศร้าฮอนโอฮอนโอฮอนละฮอนผู้ใดเศร้าเมื่อยแม่เท้าเพลงจากฮอนได้คือเก่าหมอลำก็แฮงม่วนกว่าเก่านี่ล่ะหมู่เฮาผู้สาวอีสานพันหล่อขอลำสิ่งน้ำเนจะก่อนก่อนกลับเมื่อนอนเมื่อนอนใต้ให้น้องเรียนจังว่าจังสี่พี่ลำได้บ่นออยากสิขอนำหมอลำซ้ายตามสไตล์แบบนี้เด้อนางเด้อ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 เด้อเด้อนางเด้อ
อืม หยัง ไปยังโอเคจบแล้วจ้าต่อไปคอยทางที่นางรองพี่หมิวณัฐพรภูดอนเปือย
โอ๊ย ก็มาเป็นนามสกุลกับชื่อเลย
เฮ้ยแอลลันปันมาแล้วบัน
คอยทางที่วานร
คือบ่ติด